ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ขอพูดถึงวลีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมาย เพราะเป็นศัพท์ที่น่าสนใจสำหรับหลายคน รวมทั้งผู้ที่เป็นตำรวจ คำนั้นคือ break the law กริยา break หมายถึงหักหรือฝืน ส่วน the law หมายถึงกฎหมาย break the law จึงหมายความว่าฝ่าฝืนกฎหมาย Try not to break the law while you are overseas. พยายามไม่ฝ่าฝืนกฎหมายเวลาอยู่ต่างประเทศ Try not to break the law while you are overseas. หรือ If you break the law, you'll go to jail. ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎหมาย คุณจะต้องเข้าคุก If you break the law, you'll go to jail. ถ้าจะบอกว่าเขาทำผิดกฎหมาย คุณต้องใช้ broke the law broke the law เพราะว่า broke เป็น past tense หรืออดีตกาลของ break. You broke the law. คุณทำผิดกฎหมาย หรือ He broke the law by robbing a bank. เขาทำผิดกฎหมายโดยปล้นธนาคาร He broke the law by robbing a bank. บางคนใช้ you have broken the law ซึ่งมีความหมายว่าคุณทำผิดกฎหมายแล้ว You have broken the law. สำหรับตำรวจที่ต้องการจะพูดว่าคุณกำลังทำผิดกฎหมายก็พูดว่า you are breaking the law อย่างไรก็ตาม break the law หมายถึงฝ่าฝืนกฎหมาย พยายามจำแต่อย่าพยายามทำ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ